ไป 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 พาเพิ่นย่างไปครับ
ปูมาครับพี่ โค้ง
พาเพิ่นย่างมา พาเพิ่นย่างมา
มุดลอดออกพุ้น
พาย่างมา เออ ย่างมา จับสั้นๆ ย่างมาเลย สั้น ไล่หลังครับใหญ่ ไล่ทางหลังครับ มันสิหัวเจ้า เกี่ยวเสาครับ เกี่ยวเสา สูงโพด สูงโพด เอาระดับกลาง เกี่ยวก่อน นั่นละ เกี่ยวเลย ไล่มาครับ เดี๋ยวเพิ่นก็ย่างมาดอก เออ นั่นแหละ ไป ไป ไปนั่ง ไป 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 ดึงครับ ดึง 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 เอาใส่ยังมันจะนั่นได้ ดัน ต้องให้มันดันได้นี่
กูดึงอยู่
เดี๋ยว ส่ำนี้ละครับ พอแล้ว ใหญ่พอแล้ว
โอ้ย มันไม่ใช่หลัก
ใส่อีก เอาใส่อีก เกี่ยวเลย เออ เกี่ยวสอดใส่ด่างบ่ให้เพิ่นติงอีก สอดเข้าไปจ้ำอีก เอาส้นเสือกมาใส่อีก ส้นนำเจ้าอะนะ โผกมาเลย
มัดใส่ผูก เกี่ยว
เกี่ยวดีๆ เกี่ยวเลย
เกี่ยวผูก
ข้อมูลเด้ใหญ่ ฮะ ข้อมูลเป็นจั่งใดก็ผสมมายามใดแต่ยามใดเนี่ย
ห้วย ผสมมื้อใดประมาณปู
เป็นควายคอกบ่
แม่น ควายซื้อมานำเอื้อยเพิ่น
อยู่ซื้อมาเพิ่นได้จักลูกล่ะ
นี่ดิ
ตัวนั้นมาได้มานำเฮาบ่
เออ มาได้อยู่นี่
โอ้ ครับ
มันท้องมาแล้วก็เอื้อยมันก็ไปตัวหนึ่ง
ท้องมา หมายความว่าเพิ่นนี่ล่าสุด
ที่สอง
ตัวที่สองนี่ลูกจักเดือนตัวนี้เพิ่นจักเดือนนี่ครับ
ปีกว่า ปีได้
ปีบ่
อันนี้มันก็สมมาเป็น 10 เดือน 11 เดือนแล้วนี่ นั่นเพิ่นนั่นแหละสม
บักนั่นสม บักคอกนั่นบ่สม
แม่นครับ
เพิ่นเคยสมไผติดแล้วบ่ท่าน
ติดอยู่ ติดสมเอื้อยตัวนี้แหละนี่
ท้องกันวะ แต่นี่เพิ่นสมมา <laughs> 10 เดือน
10 กว่าแล้วล่ะ
มื้อผสมขึ้นคักจะบ่แหละ
ครับ
ฮะ น้ำเมือกใสบ่ครับ มื้อผสม
แม่น
โอ้ อยู่บ่เนาะ จับหาเบิ่งดู เดี๋ยวตรวจท้องเบิ่งก็ได้ครับ กรณีสงสัย เออ บ่ยาก ก็สำคัญว่าซองเขาสิอยู่บ่ล่ะ
โอ้ อ่อนออกเปียก
นั่น
มียึด
ควายน้ำหนัก น้ำหนักเพิ่นไปเบิดโตเด้ น้ำหนักไปเบิดโต
พอจำนี่ เบิ่ง ลองเบิ่ง อ่ะ สิซุกไว้ให้
เพิ่นดันดอก บ่เฮ็ดหยังแหละ เพิ่นดันอย่างเดียวแหละ น้ำหนักไปเบิด ถ้าท้องเพิ่นก็พอออกนะ 10 เดือนเนาะ
มันก็ทรงคือท้องอยู่พุ่นน่ะ
แต่กะเฮาก็บ่รู้ ควายมันอยู่นำกันนำคอกบ่ มันอาจจะบ่ท้อง 10 หมายความว่าเพิ่นอาจจะมาสมนำหลังก็ได้ เออ รอบใดก็บ่รู้ เพราะว่าสัตว์เพิ่นอยู่นำกันเด้ คนละเค้าบ่ คนละกอบ่
อันนั้นซื้อมานำต่างหาก
เอาออกมา เบ่งออกมา บ่ได้จกยาก
ยึดตัวนี้นะ อ่อนโพด
อ่อนแล้วบ่ ต้องมีเสาหลักอีกตัวเสาหนึ่ง เอาเบ่ง เฮาก็บ่รู้ว่าเพราะสัตว์เพิ่นอยู่นำกันเนาะ แต่เห็นหลังสุดนี่คือเพิ่น
เป็น 10 เดือนแล้ว
10 เดือนแล้ว
เพราะว่าผูกคนละมิดฮอดกันนะ ไม่ค่อยได้ปล่อยใส่กัน เพราะว่าควายมันส่วนมากมันอยู่คอกนี่แหละหัวหน้าเอ้ย
เพิ่นท้องอยู่ครับ
เห็นลูกอยู่
เห็นครับ เห็นท้องอยู่
โอ้ ได้การครับ
แต่ก็น่าจะท้องช่วงหลังก็ได้ ใหญ่ประมาณ เดี๋ยวเบิ่งเด้อ
ศูนย์ยังมันล่ะ หัวบ่
ประมาณ เดี๋ยว ประมาณ 7-8 เดือน
โอ้ ได้การท่าน
7 เดือน 7 เดือน 7 เดือน เพิ่นอาจจะมาสมนำหลังก็ได้ไง
ครับ ครับ
ครับผม
ที่ช่วงปล่อยลงทุ่งก็มีจักดอก
เออ ที่เจ้าเห็นละ ล่าสุดนั่นที่เพิ่นผสมนั่นคือ 10 เดือนน่ะเนาะครับเนาะ
ครับ
รอบนั้นอาจจะบ่ติดก็ได้ครับ
แม่นอยู่ครับ
บ่ติดรอบนั้นน่ะ มาติด มารอบที่สอง รอบที่สามก็ได้
เนี่ยควายปล่อยอยู่นำกัน
แม่น เอา 7 เดือน 8 9 10 อีก 3 เดือน ท้อง 100 เปอร์เซ็นต์ครับ ฟันธง โอเค
ยังได้การแล้วครับ
อัดเข้าไปหญ้าบัดนี้ <laughs> ผู้ใหญ่วัด <laughs> มันๆ โอเค ครับผม ครับ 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 ครับ